สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ มาพบกับไฟแล้ววันนี้มาทำคลิป ความรักให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมีนาเนาะนะคะ ย้ายกลับมาช่องเดิมแล้วนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ พลังงานสลับกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีมิถุนก็สามารถดูได้นะคะ แบบไทยแบบตะวันตกเอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ขอพลังงานคุณ และเขาในตอนนี้หน่อยชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ รอ ห่างกัน ไล่ไปไหนอ่ะ ฮะ ไล่ไปแล้วแต่มานั่งรอเหรอ เสียใจไง เป็นไงล่ะ ฮะ ไล่เขาไป มานั่งรอ คุณและเขาสลับกันได้นะคะ Wheel of Fortune อยากให้ทุกอย่างมันหวนกลับคืนมา ต้องการเหลือเกินตอนนี้เขาต้องการคุณเหลือเกินในตอนนี้ หรือคุณก็ต้องการเขาเหลือเกินในตอนนี้นะคะ ไม่ได้ปล่อย ยังไม่อยากปล่อย ยังรัก มากมาย และอยากที่จะ พัฒนาคุยกัน นะคะ เพื่อพัฒนาการคืนดี คือเหมือนมาคุยกันมาตกลงกันเพื่อการคืนดีนะคะ รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินกันหน่อยนะคะ อุ๊ย เหมือนกรวดน้ำแล้วตกนรก <laughs> เหมือนจริงๆทุกทรมานนะคะ แต่อีกคนนึงก็เมตตาไง เมตตา อีกคนนึงก็ทุกข์ทรมานเหลือเกิน ได้รับน้ำ เข้าไปนะคะ ไพ่ออกมาประมาณแบบได้รับผลกรรมที่ทำอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ย ได้รับในผลกรรมที่ทำ อีกคนก็เมตตาให้อภัย นะคะSeven of Cups หวง กลัวคนอื่นแย่งไป ทุกข์ได้รับกรรม เพราะว่าหวงจะมาง้อ อ่ะ <laughs> แล้วไงอ่ะอยากไปต่ออ่ะ ประมาณนั้น พลังงานของคุณและเขานะคะเคยห่างกันแหละเคยแบบโอ้ไม่แคร์ตอนนั้นนะไล่ไปแล้วไงคิดถึงเอาออกจากหัวไม่ได้นะคะนะอยากกลับมาเหมือนเดิมอยากมีวันเวลาดีๆกลับมาเหมือนเดิม นะคะ เหมือนตกนรกทั้งเป็นน่ะที่แบบทำแบบนั้นน่ะ เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปเนาะนะคะ ไล่เขาไปแล้วก็เหมือนทรมานตัวเอง นะ พอวันหนึ่งก็ต้องการ นะคะปล่อยความรู้สึกไม่ได้เพราะรู้ว่ารักเหลือเกินผิดพลาดไปแล้วอยากได้ความรักความเมตตาอยากได้แบบ การอโหสิกรรมนะคะ ขอโทษอยากอโหสิกรรมอะไรแบบนั้นอโหสิกรรมให้นะคะความทุกข์ทั้งปวงได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทั้งปวง นะคะ เพื่อที่จะรักษา และไปต่อ มีการหวงแหนมีการง้อมีการ พยายามทุ่มเทพยายามรักษาอยู่นะคะนั่นคือพลังงานของคุณและเขาเพราะฉะนั้นมีการคืนดีกัน ฟ้าว่าน่าจะกลับมาคืนดีกันแล้วแหละหรือถ้าตอนเนี้ยถ้ายังอ่ะ บอกรอได้เลยนะเดี๋ยวจะมีการกลับมาคืนดีนะเพราะว่า ทุกข์ทรมานเหลือเกิน นะคะต้องการ การอโหสิกรรมอย่างแน่นอนนะ การอโหสิกรรมเกิดขึ้นนั่นเองเนาะนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ รักที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติด้วยถูกกำหนดมาเป็นเนื้อคู่กันนะเนี่ย นะคะโชคชะตานำพาให้มาเจอกันและวิบากกรรมด้วยนะคะมีวิบากกรรมร่วมกันด้วย แต่ก็นะเดี๋ยวผ่านไปได้นะคะ Jasmine อ่ะขอดูหน่อยนะคะ หลุดพ้นแล้วแหละฟ้าว่าเพราะว่าเนี่ยคือการเหมือนให้อโหสิกรรมนะคะเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์นี้นะคะ เดือนมีนาคมนี้นะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนนะคะ Justice The Star เก้าไม้เท้า ความเหนื่อยความกลัวความห่าง แต่ยังเฝ้าดูอยู่นะคะเฝ้ามองเฝ้าดูอยู่ มีการปิดตา ในการ ใช้ตาชั่ง มีการชั่งใจที่ ถูกปิดตา เพราะฉะนั้นมันเป็นการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า นะคะ เป็นการทำตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดไปหรือเปล่า วิเคราะห์ผิด อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วเนี่ย The Star ความหวังที่จะได้ถ่ายโอนเริ่มต้น นะคะ เหนื่อยจนไม่อยากทำอะไรแล้วกำแพงขึ้นสูงเลย นะคะหาทางออกไม่ได้อ่ะดูดิเขายังเฝ้ามองด้วยความรู้สึกที่แบบ เป็นห่วงเดวิลนะคะ แล้วเสพติดการมีกันและกันแล้วตัดไม่ขาด คืนดี Hierophant การนะสองถ้วยคืนดีกันนะจริงๆด้วยนะคะ อ่ะ10 ดาบ มันเหมือน เสียความรู้สึกเจ็บ คืนดีกันทั้งที่ยัง ไม่หาย <laughs> มันจะได้รับการเยียวยานั่นแหละนะคะแต่ว่า มันยังมีปมอยู่ในใจอยู่ฟ้าว่านะคุณและเขาจะคืนดีกันเนี่ยกลับมาคืนดีกันแหละคุยกันได้ตกลงกันได้แหละนะคะแต่ว่ายังมีปัญหาที่ติดค้างยังไม่ได้เคลียร์มีปมในใจอยู่ แต่ความผูกพันมันเยอะกว่าหรือถ้าตอนนี้จบกันไปแล้วแต่พวกคุณจิตยังผูกพันกันอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนจากกันยังตัดกันไม่ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การชั่งน้ำหนักการตัดสินใจอยู่ตรงนี้มันระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดด้วยเนาะนะคะ บางทีมันก็มีทั้งข้อเสียและก็ข้อดี นะคะ พลังงานปีศาจกับพระอยู่ด้วยกันเลย เขาก็มีข้อเสียแล้วก็ข้อดีแหละนะคือถ้ามองเห็นน่ะ มันก็จะเข้าใจ แต่ มันเสียความรู้สึกไปแล้วไงมันมีความกลัวที่ติดอยู่กำแพงก็เกิดขึ้นแบบนี้ จะไปก็ไปไม่ได้อ่ะประมาณนั้นนะยังมีห่วง บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันมีพันธะมีอะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ย นะคะ มันมีอะไรที่มันยึดติด มีผลประโยชน์ร่วมกันไหมเนาะนะคะมันยังมีห่วงอยู่จะไปก็ไปไม่สุด มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก นะตัดสินใจที่ยากลำบากแต่พลังงานมันจะเปลี่ยนไปแหละนะจะถูกเท เพื่อผลัดเปลี่ยนพลังงานนะคะ ได้รับการเยียวยาการฮีลกันเกิดขึ้นแต่ อะไรที่มันอยู่ในใจมันยังมีอยู่ ยังมีการรู้สึกปกป้องตัวเองเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถามว่าถ้ามีการคืนดีกันเกิดขึ้น มันก็เพื่อเพราะผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ แต่ถามว่าข้อดีก็มีไหม ไฮโรแฟนต์ก็ยังมีส่วนดี บุญกุศลที่เคยทำร่วมกันอยู่นะคะ บุญกุศลยังหนุนนำอยู่ ส่วนร้ายก็มี เพราะฉะนั้นอะไรที่เสียความรู้สึกกันไปเนี่ย เหมือนความรักจะชนะทุกอย่างนั่นแหละนะ แต่ระวังเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่นะคะ ที่มันไม่แก้ไขนี่แหละ มันจะทำให้การคืนดีแต่แบบไม่มีความสุข หันหน้าคุยกันแต่ยังมีความรู้สึกที่มันสูญเสียไปยังไม่ได้รับการฟื้นคืนน่ะนะ มันยังต้องเยียวยาอยู่อะนะ มันยังมีกำแพงเกิดขึ้นอยู่ในใจอะนะคะ มันเยียวยาเหมือนความรู้สึกเหมือนเยียวยาจากภายนอก แต่ภายในมันยังเก็บซ่อนไว้อยู่อะนะคะ รอการปลดปล่อย บางคนบล็อกกันด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ความรู้สึกที่สูญเสียไปยากที่แก่การที่จะมันต้องใช้เวลา ประมาณนั้นนะ ที่จะรื้อฟื้นเนาะนะคะ โอ้ สุดยอดเลยนะคะ เหมือนมันเป็นอะไรที่ฝังจิตฝังใจ มันไม่ได้แค่ชาตินี้ แต่มันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วด้วยนะคะ มันจะต้องปลดปล่อยให้ได้ในชาตินี้นะ ไม่งั้นมันจะเป็นปมที่ฝังจิตฝังใจอยู่ในใจแบบนั้นน่ะนะคะ เรื่องที่เสียความรู้สึกบางทีมันดูไม่เยอะ แต่ทำไมมันดูหนัก ดูเยอะเหลือเกิน เพราะมันฝังมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติแล้วด้วยนะคะ จะต้องถ่ายโอนพลังงาน เททิ้ง เอาส่วนไม่ดีออกบ้างนะคะ นะ ต้องลืมอะไรลืมได้ลืมอะนะ ประมาณนั้นนะคะ เขาดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีมิถุนนะคะ คนวันศุกร์วันเสาร์วันอังคาร วันพฤหัสนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน หาลมก่อน ลม ตุล กุม นะคะ มาดูค่ะ มิถุนก็คุณ มาดูกันนะ ชาวราศีมิถุน ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ Empress จริงๆคุณเนี่ย มีบุญวาสนาที่จะสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรัก แต่มันต้องรอโอกาสดีๆ โอกาสเหมาะนะคะ เนี่ย มันติดตรงที่ปมในใจนั่นแหละนะคะ ปมในใจ ฟ้าว่าเขาก็อยากแนะนำว่าคุณจะมีโอกาสสมหวังในความรักครั้งนี้นะ ต้องเคลียร์ก่อนเนี่ย นะคะ ปมที่ติดอยู่ปัญหาที่ติดอยู่ โอ้เดวิลเคลียร์ยากมากเลย มันฝังแน่น มันเป็นโซ่ตรวน มันตัดยาก นะคะ ด้วยความที่คุณเกิดมาเป็นผู้ให้นี่แหละนะ งั้นคุณก็รักด้วยความเมตตา Empress คือความเป็นแม่ แม่ที่รักด้วยความเมตตารักแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นแหละนะคะ เพราะเนี่ยมันยังติด มันเป็นอะไรที่ติดพันธะ ตัดยาก นะคะ มันต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาจริงๆ ก็จะประมาณนั้นนะ มันอยู่ที่คุณด้วย คุณจะต้อง อย่างที่บอกเนี่ย เห็นไหม มันมีการกรวดน้ำแล้วเนี่ย ความปลดปล่อยความทุกข์นะคะ ปลดปล่อยความทุกข์ นั่นคือการกลับมารักตัวเอง ฟ้ามีความรู้สึกเหมือนเมตตา ถ้าตอนนี้คุณทุกข์หนักมาแบบนี้ คุณนั่นแหละต้องเป็นคนที่เยียวยารักษาตัวเองนะคะ กลับมารักตัวเอง นะคะ ถามว่ามันยังไปต่อได้ไหม ไปต่อ แต่คุณจะไปต่อแบบมีความทุกข์ปมที่ติดอยู่ ชนวนที่ติดอยู่ในใจแบบนี้ไม่ได้ คุณสมควรที่จะมีความสุข เป็นพื้นที่เป็นความสุขของตัวเองก่อน นะคะ ต้องเป็นแบบนั้นก่อน มาดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ชาวราศีมิถุน ตัดยากนะ พลังงานเดวิลขึ้นมา2ใบ นะคะ Judgment อีกต่างหาก ดู something for someone เติบโต พัฒนาและเติบโต ดู something for someone นะคะ แล้วการแสดงออกด้วยการทนุถนอมเมตตา เหมือนเขา ฟ้าว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ย มันจะโตขึ้นนะ เหมือนมาพัฒนาตัวเอง แล้วสอนให้โตขึ้นนะคะ คือจริงๆก็อายุเยอะแล้วแหละ แต่เล่นเป็นเด็กๆใช่ไหม นะ โอเคแหละนะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่ามันมีอะไรที่ต้องชดใช้กันอยู่นะคะ แต่บารมีของคุณนั่นแหละ ฟ้าว่าจะช่วยปลดปล่อยทุกอย่าง นะ ให้ความสำคัญกับตัวเอง แทนที่จะให้ความสำคัญกับคนอื่น ถอยออกมาให้ความสำคัญกับตัวเอง คุณและเขาเป็นคู่กันนะ เป็นเนื้อคู่กันนั่นแหละนะ เชื่อมั่นเชื่อใจกันได้อยู่นะ แต่ตอนนี้ต้องให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน ฟ้ามีความรู้สึกว่ามันจะโตขึ้นและทำอะไรเพื่อกันและกันมากขึ้น ใส่ใจดูแลกันและกันมากขึ้น แสดงออกทางความรักต่อกันมากขึ้นนะคะ ยังมีความพยายามรักษากันไว้อยู่นะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ ฮันนีมูน โอ้ จะไปสวีทจะได้แต่งงานกันไหมเนี่ย ถ้าแต่งงานกันแล้วก็จะมีการไปเติมเต็มนะคะ ไปเที่ยวกันนะ New Love มีคนใหม่เข้ามาด้วย แนวโน้มในอนาคตจะมีคนใหม่เข้ามาพัวพัน นะคะ หรือเขาก็จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่อะ Within the next few weeks ยอมรับคำปรึกษาจากคนอื่น เปิดรับคำปรึกษาจากคนอื่นบ้างนะคะ ถ้าไม่ไหว Within the next few weeks หรือมากสุดก็ไม่เกิน1ปี A year from now 1ปีต่อจากนี้ หรือ1ไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ หรือนานสุดก็ไม่เกิน1ปี นะคะ อยู่ที่ว่าพัฒนาและเติบโตได้แค่ไหน นะคะ รู้จักที่จะทำอะไรเพื่อกันและกัน รู้จักที่จะ ถูกรักถูกดูแลเอาใจใส่ มันอยู่ที่การเติบโตขึ้น Divine Support อยู่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลคอยสนับสนุนคุณและเขาอยู่นะ เคลียร์พลังงานตัวเอง เคลียร์พลังงานลบๆออกเนาะนะคะ คำมั่นสัญญาในอนาคต การรับปากในอนาคต รับปากอะไรในอนาคต ให้คำมั่นสัญญาอะไรกันไว้ นั่นแหละพันธะนี่แหละ เนี่ยทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ยึดติดกับอดีตและไม่กังวลกับอนาคต คุณคือผู้สร้าง building block มันจะสร้างขึ้นอย่างมั่นคงเลยนะคะ มันมีความพยายามที่จะ ปีนป่าย พยายามสร้างอยู่เนาะนะคะ พยายามรักษากันไว้อยู่ไพ่อะแนวโน้มอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็ support อีกต่างหาก การทำสมาธิเพื่อความนิ่ง ความเยือกเย็น ยอมรับในกิเลสตัณหา ยอมรับแรงปรารถนาของตัวเองนะคะ น้ำจะช่วยบำบัดเยียวยาคนทั้งคู่นะ เอาไปอาบน้ำ เวลาอาบน้ำให้ดึงดูดพลังงานจากน้ำหรือไปอยู่ใกล้ๆน้ำนะคะ จะช่วยได้ดีมากๆเลย เหมือนไพ่ออกมาบ่อยๆช่วงนี้นะคะ แสงสว่าง การได้รับพร จะเจอแสงสว่าง เจอทางออก โอ้ fulfillment ได้รับพรแล้วยังได้รับการเติมเต็มด้วย ถือว่าดีนะคะ แนวโน้มในอนาคตถือว่าดีนะคะ สร้างใหม่อย่างมั่นคงด้วย แต่คุณนั่นแหละคือผู้สร้างจริงๆ มันเจอกันแล้วนะ อย่างที่บอกเนาะ มันมีความเป็นเนื้อคู่อยู่ตรงนี้น่ะ มันเจอแล้วแหละนะคะ กุญแจก็อยู่ในมือประตูก็อยู่ข้างหน้า แต่เหมือนปิดหูปิดตาน่ะ มัน ถูกปิดกั้นบล็อกกันด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะมันขึ้นมาแบบเนี้ย เหมือนจะ stick ก็จริง แต่ว่ามันถูกมาถึงเวลา มันมีเวลาของมันอยู่ เวลาอะไรคะ โอ้เดี๋ยวก็กลับมารักกันอะ <laughs> ดูหน้าไพ่เถอะนะคะ ถึงเวลาเดี๋ยวก็ได้เจอได้รักกันอยู่ดีนะคะ ความเข้าใจ แนวโน้มในอนาคตถือว่าดี แข็งแกร่ง strength เข้าใจและแข็งแกร่ง และมีการตื่นรู้ตระหนักรู้ awareness นะคะ มีการตื่นรู้ มีการตระหนักรู้ เกิดขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะ ศรัทธาความดีสมดุล พลังงานหยินและหยาง คู่สร้างบารมี นะคะ ชะตาชีวิตของคุณจะเหมือนจะพลิกชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ เอกราชเข้ามาเขาบอกว่าทิศทางชีวิตเป็นไปตามโชคชะตาและกรรมลิขิตกามาเนาะ แต่เอกราชเข้ามาเหมือนคุณจะอยู่เหนือกรรมแล้ว นี่ไง เพราะคุณคือ The Empress ไงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณคือมีความจิตวิญญาณของความเป็นแม่ ความเป็นผู้ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ คุณถึงอยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวง เหนือปัญหาทั้งปวง ปัญหามันก็ยังอยู่ มันก็ไม่ไปไหน คือตัดไม่ขาดจริง เพราะมันปัญหายังอยู่พันธะ คำมั่นสัญญา อะไรยังยึดติดยังอยู่ตรงนี้นะคะ บางคนอยากบอกอย่างที่บอกมีลูกด้วยกันนั่นแหละ มันไปไหนไม่ได้ แต่รู้ไหม คุณจะหลุดพ้นด้วยตัวเอง คืออยู่ตรงนี้ แต่มันมีความสุขนะคะ นะ มันเจอแสงสว่าง มันเจอทางออก คือหนทางพ้นทุกข์ได้ด้วยตัวเอง พอเข้าใจแล้วว่าอะไรมันเกิดขึ้น จิตของคุณจะเข้มแข็ง และยืนหยัด จิตที่เข้มแข็งนี่แหละ มันจะอยู่เหนือกรรมทั้งปวง มีการตื่นรู้เกิดขึ้น สร้างบารมีตัวเองให้ยิ่งใหญ่ โอ้ สุดยอดมากๆ ตบมือให้ตัวเองนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน สุขสมหวังในความรัก ถึงเวลาพวกคุณจะรักกันเหลือเกินนะคะ แต่มันมีเหตุต้องชดใช้กันก่อนอย่างที่บอกนะคะ นะ เติบโตไปด้วยกัน สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ